สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ Slingshot TH อีกแล้วนะครับผม คลิปวิดีโอนี้นะครับมาขายของนะครับผม ก็ จะมีเป็นยางนะครับ ขนาดต่างๆนะครับผมมีจำหน่ายตั้งแต่ขนาด 0.5 นะครับ 0.5 0.55 0.6 0.65 0.7 0.75 0.8 0.85 แล้วก็ 1 มิลนะครับผม เนาะ อย่างเช่น ตัวนี้นะครับเป็นยาง 0.5 ใช้ในการยิงในท่า Butterfly นะครับผม ท่า Butterfly คือเราง้างยางสุด แขนเลยนะครับผม ก็ผมได้ทำการสอนไปแล้วเนาะท่าเล่นในท่า Butterfly นะครับผมถ้าใครที่มองหายางอยู่ต้องการยาง บางๆเพื่อจะไปยิงในท่า Butterfly ก็มีจำหน่ายนะครับผม ยาง 0.5 นะครับ แล้วก็ใครที่ชอบความรุนแรงนะครับชอบยางแข็งๆนี่แหละฮะ ยาง 1 มิลนะครับผมอันนี้คือขนาดที่ หนาที่สุดแล้วที่ผมมีขายนะครับผม แล้วก็ ยาง 0.85 นะครับผม นี่ ยาง 0.85 นะครับยางที่นำมาให้ดูในคลิปนี้เป็นยางพร้อมใช้งานนะครับ มัดหนังรองลูกเรียบร้อยนะครับผม นี่ อันนี้จะเรียกว่าเป็นคู่นะครับอันนี้คือ1คู่นะครับผม นะฮะ ก็จะขายเป็นแพ็คนะฮะแพ็คละ5คู่แล้วก็แพ็คละ10คู่นะครับ ใครที่ ยังไม่ทราบว่าตัวเองกำลัง ที่จะ ใช้ยาง ขนาดไหน หรือว่าความหนาขนาดไหนสเปคไหนดีก็ ลองเอาสเปคที่เป็นพื้นฐานอย่างเช่นจะให้ผมแนะนำก็ ถ้าเป็นมือใหม่ก็เล่นยาง 0.7 ก็ได้ตัวนี้เป็นยาง 0.7 นะครับ แล้วก็จะเล่นยาง 0.8 ก็ได้แล้วแต่นะครับผมแล้วก็ ถ้ามันแข็งไปหรือว่า อ่อนไปก็สามารถเพิ่มขนาดความหนาของยางได้หรือว่าลดขนาดความหนาของยางลงได้นะครับผม ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมกับสินค้า ยางหนังสติ๊กนะครับผม แล้วก็ ใครนะครับที่สนใจนะครับผมเป็นลูกเหล็ก นะครับขนาด 8 มิลผมก็มีขายนะฮะ จำหน่าย จำนวนครึ่งกิโลแล้วก็1กิโลนะครับ ถ้าใครต้องการจำนวนเยอะๆ2โล3โล4กิโลก็ขายให้ได้นะครับผม โอเคครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สนใจสินค้าก็ติดต่อมาได้นะครับที่เพจ Slingshot TH นะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นชื่อเพจแล้วก็หน้าตาเพจเอาไว้ในคลิปนี้นะครับส่วนราคาผมจะบอกเอาไว้ในวิดีโอนี้แหละนะครับเป็นข้อความขึ้นอยู่ใต้วิดีโอเนาะก็สามารถกดหยุดวิดีโอดูรายละเอียดดูราคากันได้นะครับผม ครับผมยังไงก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับสินค้านะครับ ยังไงก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่เพจ Slingshot TH นะครับผมก็ยินดีให้การบริการเนาะโอเคครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับผม